ตอนนี้ผมก็มา วัดป่าหนองไผ่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะไปดูถ้ำขาหัก ถ้ำขาหักก็คือถ้ำที่ พระ ป่าสมัยโบราณท่านมาปลีกวิเวกนะครับ ท่านมาปลีกวิเวก ท่านจะมาปลีกวิเวกที่ วัดป่าหนองไผ่แห่งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพระอาจารย์หลวงปู่สุธรรมสุธรรมโม ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับผม แต่ตอนนี้ท่านย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัด วัดป่าเกศรศิลคุณหรือวัดหลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้ก็คือ อยู่บน ทางเดินนะครับผม ทางเดินเพื่อที่จะ ไปถ้ำนะครับ ทางเดินที่จะไปถ้ำนะครับ แถวนี้เขาก็จะทำเป็นทางเดินนะครับให้พระป่าท่านได้เดิน นะครับ เดินไปกุฏิหลังโน้นหลังนี้หลังนั้นนะครับ จะอยู่กลางป่านะครับจะเป็นกุฏิเป็นหย่อมๆนะครับผม เนี่ยครับผม พระป่านะครับพระป่าก็คืออยู่ในป่าครับผม ก็คืออยู่ในป่าอยู่บนภูเขา อยู่บนภูเขานะครับ ท่านก็อยู่บนภูเขา นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะไปถึง ถ้ำถ้ำขาหักนี้จะจะเล็กกว่า ถ้ำที่ผาแด่น ถ้ำที่ผาแด่นนั้นจะกว้าง จะลึก จะใหญ่กว่านะครับผม จะลึกจะใหญ่กว่านะครับ พอเราเดินมาถึง ก็จะมีทางแยก ทางแยกก็คือเพื่อที่จะแยกไปกุฏิหลังต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไป ที่กุฏิหลังต่างๆนะครับ แถบนี้จะมีกุฏิทางซ้ายทางขวานะครับผม จะมีกุฏิทางซ้ายทางขวานะครับ เป็นวัดป่าที่ร่มรื่น มีแต่ป่าจริงๆครับผม อยู่บนภูพานนะครับ ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม เสียงนกเสียงหนูก็ร้อง สบายจิตสบายใจ ครับผม สบายจิตสบายใจมากเลยครับ เย็นกายเย็นใจมากเลยครับผม ต้นไม้ต้นไม้ก็ยัง เจริญเติบโตดีนะครับผมยังเป็นธรรมชาติ เพราะที่นี่ห้ามตัดไม้นะครับผม ห้ามตัดไม้ ต้องรักษา ป่าตรงนี้ก็มีกุฏิอีกหลังหนึ่งครับผม กุฏิอีกหลังหนึ่งครับ กุฏิก็จะมีเรื่อยๆนะครับ กุฏิก็จะมีเรื่อยๆได้ยินว่ามีอยู่ประมาณสิบกว่าหลังนะครับผม มีอยู่สิบกว่าหลังนะครับ กุฏิ พระท่านก็จะอยู่ กลางป่าแบบนี้นะครับ อยู่ต่างสุมทุม พุ่มไม้นะครับผม แต่ว่าท่านก็ไม่ได้อยู่โคนไม้นะ ท่านอยู่กุฏินะครับผม ไม่ได้อยู่โคนไม้แบบโบราณ สมัยพุทธกาลนั้นอยู่เรียกว่าเป็นรุกขมูล รุกขมูลก็คือโคนไม้นะครับ รุกขะแปลว่าต้นไม้ มูละก็แปลว่าโคนนะครับผม มูละก็แปลว่าโคน อันนี้ก็คือ กุฏิของพระนะครับผม เราก็ไม่เข้าไปรบกวนท่านนะครับ เราก็ไม่เข้าไปรบกวนท่าน เราก็เดิน เดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถนนค่อนข้างที่จะ ชันนะครับ แต่ว่า ผ่านการเอาหิน เอาหินมากองกองกองทำเป็นทางเดินนะครับผม ทางเป็นทางเดิน ตอนเด็กๆนั้นผมเคยค้นหินนะครับ ผมนั้นเคย ค้นหินนะครับผม ทำขาหักไปทางเลอ
ฮะ
ทำขาหัก
จะไปทำขาหา
อือฮึ
ไปนี่แล้ว
ไปนี่บ่
อืม
อ๋อ
เอาจะไปทำไม
จะไปดูเฉยๆ
ไปกับเขาแล้วคนเดียวจะไปถูกเหรอ
น่าจะไปถูกนะ มีทางไปเลยๆบ่ข้ามสะพานไป
มันจะมีทางไปเรื่อยๆแล้วแล้วอย่าแวะเด้อ
อย่าแวะ
เออเธอไปนั้น
เป็นทางไปเลยๆเนาะ
แต่มันจะหกแน่นะ ฮะ
เป็นทางไปเลยๆเนาะ
เป็นทางแต่มันที่หกนะ
หกนี่หกนี่หนึ่งบ่
เออมันจะหกป่าไม้ไผ่ป่าไม้ไผ่นะ
อ๋อโลกป่าไม้ไผ่ประมาณถึงห้าร้อยเมตรไหม
มันก็ จักเด้อถึงหรือไม่ถึงวะอันนี้
จากเดิมบ่ สองสามร้อยเมตร
เออประมาณนี้แหละ
โอ้ไปได้อยู่ค่ะ
อืมไปเลยไปเป็น
นะครับผม
จำอยู่แล้ววะ
ก็ไป ระลึกถึงความหลังตอนยังน้อยเคยมา
นั่นแหละเธอจำอยู่นะ
อืม อืม เคย เคย ผมเคยมาตอนเด็กนะครับ สมัยนั้นประมาณแปดเก้าขวบได้มั้งครับ แปดเก้าขวบได้นะครับ ก็เคยมาตรงถ้ำขาหักอันนี้นะครับ ตอนนี้มันก็ผ่านไป สี่สิบปีแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับท่านผู้ชม เป็นทางเดินนะครับ มันก็เป็นลำห้วย ภูเขานะครับผม ลำห้วยจากภูพานนะครับ หืม ทางเดินค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีคนมานะครับ สังเกตดูนะครับ เพราะว่ามัน ไม้ค่อนข้างที่จะผุนะครับ เนี่ยครับผมเป็นลำห้วยนะครับ เป็นลำห้วย หน้านี้ก็เป็นหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำไหลแล้วนะครับ ปกติน้ำจะไหลลงมาจากภูพานนะครับผม มาจากภูนะครับ ต้องเดินด้วยสตินะครับ เพราะว่า ไม้ค่อนข้างผุนะครับผม ไม้ค่อนข้างที่จะผุเลยนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ก็จะมีทางเดิน เดินขึ้นเขานะครับ ก็ เป็นที่สังเกตก็คือ จะมีหินเรียงนะครับ หินนี้ก็เกิดจากคนเราเนี่ยครับ ไปเก็บเอาก้อนหินจุดที่ต่างๆนะครับ มาวางเรียงกัน เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็น มรรควิถี ก็คือเป็นทางเดินนะครับผม ก็เป็นทางเดินนะครับ ก็เป็นทางเดินค่อนข้างที่จะ รกนิดหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างที่จะรกนิดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็มีกุฏิพระอีกหลังหนึ่งนะครับผม เราก็เดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ เป็นกุฏิพระ ค่อนข้างที่เป็นกุฏิร้าง ร้างแล้วครับผม เป็นกุฏิร้างนะครับ เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับผม เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตามทางที่ท่าน กำหนดไว้นะครับผม ตรงนี้ไม่มีใครเดินนะครับ ไม่มีใครเดิน นะครับผม เป็นป่าไผ่ ค่อนข้างที่จะรกทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะรกทีเดียวเลย นะครับ นี่ครับผม อย่างที่คุณป้าเขาบอกว่าเป็นป่าไผ่นะครับ ไผ่ก็คือไผ่ไร่นะครับ เป็นไผ่ไร่ หน้านี้ยังไม่ออกนะครับ ไผ่ไร่มันจะออกหน้าฝนนะครับผม ทางเดินไปถ้ำนะครับ ท่านผู้ชม ตรงนั้นก็มีเงื้อมหิน นะครับผม เงื้อมหินปภาระ ภาษาบาลีนะครับผม เป็นเงื้อมหิน นะครับ เป็นป่าไผ่นะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควร นะ โอ้ ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับท่านผู้ชม อืม ค่อนข้างที่จะลึก พอสมควรเลยนะครับ